สวัสดีจ้า วันนี้ปิ้งปลาย่างปลากิน พาเด็กๆย่างปลา กันนะ เสียงดัง ถ่านเหลือดูดิเสียดายเลย ตะกี้ย่างลูกชิ้นไปละ เอาลูกชิ้นให้ลูกกิน ตอนนี้ก็ย่างปลา เสียดายถ่านเหลือ <laughs> เป็นคนขี้งกงกมาก แม้แต่ถ่านยังเสียดายอีกแล้ว <laughs> ว่าเจ้าของ <laughs> หาอะไรมาย่างอ่ะ หมดแล้วปลาก็ไม่มีละ เหลือตัวเดียว ก็เลยพาลูกมาย่างกินค่ะ วันนี้ จะทอดก็ ขี้เกียจเลอะน้ำมัน อ้วนด้วยแหละ นี่ อย่างนี้ดีกว่าเปลี่ยนบรรยากาศ มาเด้อ มาเด้อจ้า มากินนำกันเด้อ เสร็จพอดีเลยค่ะกำลังสุก พอดีเลยค่ะ ก็ ลูกเรียนออนไลน์เสร็จ เอาให้ลูกกินเลยค่ะเที่ยง เนี่ยว้าย <laughs> ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยววันหลังจะหาแนวมาถ่ายมายั่วๆอีก ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย